แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GU สกุลเงิน GU นั้นเป็นตลาดแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับแรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 1.262226 โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 1.26083 โซนแนวรับที่ 3 นั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 1.25879 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy หรือลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 2 แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy หรือลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 3 แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA buy ที่โซนแนวรับเราจะ buy กลับขึ้นไป แล้วไปเก็บ TP ที่โซนราคา 1.27117 แล้ววาง stop loss ไว้ที่โซนราคา 1.25620 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ GU